ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำขิงกระเจี๊ยบในปริมาณ สอง ลิตร สำหรับขิงที่เราจะมาใช้ เราก็จะใช้ขิงแก่ในปริมาณ แปดสิบ กรัม ก่อนที่เราจะมาต้ม เราก็ไปปอกเปลือกของขิงออกก่อนครับ โดยใช้ด้ามช้อนค่อยๆขูดเปลือกขิงออกมาครับ พอปอกเสร็จแล้ว เราก็นำไปล้าง แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วก็นำมาทุบครับ ที่เรานำขิงมาทุบก็เพื่อเวลาต้มเนี่ยน้ำจะได้ซึมผ่านตัวเนื้อขิงได้ง่ายขึ้น และน้ำมันหอมระเหยในตัวขิงจะได้ออกมาด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของกระเจี๊ยบ เราก็จะใช้ดอกกระเจี๊ยบอบแห้งในปริมาณ สิบห้า กรัม กระเจี๊ยบก็จะให้รสเปรี้ยว ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวมากจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ก่อนนำมาต้มเราก็ไปล้างทำความสะอาดก่อนครับ แล้วก็เราจะใช้น้ำตาลอ้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็น้ำเปล่าปริมาณ สอง ลิตรครับ เริ่มต้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ขิงลงไปครับ เราจะใช้เวลาต้ม สามสิบ นาที เราจะต้มโดยใช้ไฟอ่อนครับ แล้วก็เราจะปิดฝาแง้มๆทิ้งไว้แบบนี้ครับ พอ สามสิบ นาทีผ่านไป เราก็จะได้กลิ่นหอมของขิง จากนั้นเราก็ใส่ตัวกระเจี๊ยบลงไปครับ แล้วก็เราจะใช้เวลาต้มอีกประมาณ สิบ นาทีครับ สิบ นาทีผ่านไป น้ำขิงกระเจี๊ยบของเราตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ปิดไฟแล้วก็ยกหม้อลงได้เลยครับ เราก็จะมากรองเนื้อขิงกับกระเจี๊ยบออกครับ โดยเราจะใช้ผ้าขาวบางพับเป็นสองทบในการกรองครับ เสร็จแล้วเราก็บีบน้ำออกมาครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลอ้อยลงไปครับ เราก็คนให้น้ำตาลอ้อยละลายให้หมดครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำขิงกระเจี๊ยบของเรา รสชาติของน้ำขิงกระเจี๊ยบก็จะมีรสเผ็ดร้อนแล้วก็เปรี้ยวอมหวานครับ ก็จะได้ความหอมของขิง แล้วก็มีรสเผ็ดร้อน แล้วก็จะได้รสเปรี้ยวของกระเจี๊ยบ แล้วก็ความหวานของน้ำตาลอ้อยครับ กลมกล่อมดีครับ เพื่อนๆเคยกินน้ำสมุนไพรแบบนี้ไหมครับ มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ